ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสแสดงธรรมแสดงวินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึงพระพุทธเจ้าแสดงธรรมทุกพระสูตรทุกพระสูตรอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าจะแสดงคำใช้คำนี้งามตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด จะไม่ตัดคำพูดให้มันแบบว่ากระโดดหายไปอะไรไป จะแสดงไล่ไปตามอันดับอันดับ อย่างสูตรของขันธ์ห้า พระพุทธเจ้าก็จะแสดงไล่ไปตามอันดับ จะไม่ตัดแล้วก็จะไม่กระโดดข้ามไปข้ามมา ผู้ที่ฟังนี้ก็คือฟังแล้วพิจารณาตามไปตามอันดับอันดับ จิตมันจะค่อยๆอ่อนโยนอ่อนโยนลงแล้วมันก็จะบรรลุมรรคผลได้ ทุกๆพระสูตรพระองค์แสดงจะเป็นสูตรเป็นของร้อนอะไรต่างๆอย่างนี้ ที่สอนท่านชฎิลหรือจะเป็นสูตรที่แสดงกับโยมกับญาติโยมอะไรอย่างเงี้ย พระองค์ก็จะแสดงตั้งแต่เรื่องทานรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วคุณของสวรรค์โทษของสวรรค์ คุณของพรหมโทษของพรหมคุณของมนุษย์โทษของมนุษย์ พระพุทธองค์จะแสดงไล่ไปตามอันดับอันดับ พระองค์จะไม่แสดงข้ามแล้วไม่กระโดดไปกระโดดมา มีครูบาศกเคยถามท่านพระอานนท์ท่านพระกัสสปะอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าพระนิพพานไปแล้วเนี่ยจะมีใครที่จะสามารถแสดงธรรมได้งามตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางที่สุดแสดงธรรมได้เหมือนพระพุทธเจ้าไหม ท่านพระอานนท์ท่านพระกัสสปะอยู่คนละที่คนละเวลาก็ตอบว่าไม่มีใครที่จะแสดงธรรมได้งามเหมือนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี้จะเป็นสัพพัญญู จะรู้อัธยาศัยว่าหมู่สัตว์สะสมมาแบบไหน อินทรีย์อ่อน อินทรีย์แก่ เหมือนในสมัยครั้งพุทธกาลอย่างเงี้ย ที่พระพุทธเจ้าจะไปสงเคราะห์ท่านปัญจวัคคีย์อย่างเงี้ย ในระหว่างทางก็ได้ไปเจอพราหมณ์ที่อยู่นอกศาสนาคนละศาสนาอย่างนี้ ได้เห็นพระพุทธเจ้าพุทธลักษณะสวยงามน่าเลื่อมใสน่าเคารพ ก็ได้มาถามพระพุทธเจ้าว่าใครเป็นครูของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าเราแต่พระพุทธเจ้าจะแสดงงามงามไล่ไปตามอันดับ แต่นี้จะเล่าให้ฟังเป็นแนวทางแล้วก็ไปศึกษาเอา พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าพระพุทธเจ้านี้ไม่ได้มีครูพระพุทธเจ้านี้ตรัสรู้ด้วยของพระองค์เองอะไรเองอย่างนี้ แล้วพราหมณ์นั้นก็ส่ายหัวของอินเดียนั้นคือ สมควรแล้วสมควรแล้วเพราะว่าพุทธลักษณะของพระองค์คือมันน่าเลื่อมใสน่าเคารพอย่างนี้ แล้วก็ได้จากไป แต่ว่ามันมีอนุสัยที่แบบว่าคือได้เห็นพระพุทธเจ้าไว้แล้วก็ได้มีความคุ้นเคยไว้ก่อนแล้ว แล้วต่อมาพราหมณ์ท่านนั้นก็ อยู่คนละศาสนาแล้วพราหมณ์ท่านก็ไปมีก็คือไปมีครอบครัวก็คือเล่าแบบย่อไม่ได้ลงรายละเอียด พอไปมีเมียเสร็จปุ๊บออกจากศาสนานั้นแล้วก็ไปมีเมียพอมีเมียแล้วก็มีลูก มีลูกแล้วทีนี้เมียก็เด็กกว่ามากพราหมณ์นั้นก็อายุมากกว่า เมียก็จะแต่งเพลงร้องกล่อมลูกว่าผัวแก่อะไรประมาณอย่างนี้มันแต่งอย่างเงี้ยพราหมณ์ก็เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเมียเรานี้แต่งเพลงเสียดสีเราอะไรเราอย่างนี้อยู่ตลอด พราหมณ์ก็ได้บอกว่าถ้าหากว่าได้แต่งเพลงร้องเสียดสีอย่างเงี้ยก็จะไปบวชเพราะว่ามีเพื่อนเป็นบวชอยู่ก็คือหมายถึงพระพุทธเจ้านั่นแหละ เขาเข้าใจว่าเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างนี้เขามีความแบบจิตที่คุ้นเคยไว้อยู่แล้ว แล้วเมียก็ได้แต่งเพลงร้องลักษณะคล้ายๆเดิมอีกแล้วก็พราหมณ์ก็ได้ไปบวชเมียก็พอพราหมณ์จะไปบวชจริงๆก็ไม่ให้ไปแต่ว่าพราหมณ์ก็ได้ไปขอบวช แต่พระพุทธเจ้านี้จะรู้ไว้ก่อนแล้วว่าจะมีพราหมณ์นี้มาขอบวช ได้สั่งไว้กับพระภิกษุสงฆ์เพราะว่า พระพุทธเจ้าในครั้งสมัยที่พบเจอกันเนี่ยจะมีคือพราหมณ์จะเขาเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งอย่างเงี้ย ก็ได้สั่งพระภิกษุสงฆ์ว่าถ้าพราหมณ์นั้นมาถามหาคนชื่อนี้ชื่อนี้ก็คือให้บอกให้เข้ามาหา ก็คือเข้ามาหาพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้ขอบวช บวชแล้วก็ได้ฟังธรรมก็ได้บรรลุมรรคผล แล้วต่อมาเมียก็ได้มาบวชก็ได้บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ คนที่เขามีบุญมีอะไรอย่างเงี้ยแม้บางครั้งเจอพระพุทธเจ้าในครั้งแรกอย่างเงี้ย มันมีจิตที่คุ้นเคยมันไม่ได้สบประมาทไม่ได้ปรามาสอย่างเงี้ยมันมีคุ้นเคยอย่างเงี้ย เมื่อเขาไปได้มีครอบครัวเขาได้กระทบเรื่องราวอะไรต่างๆอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเขามาได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแสดงไล่ไปตามอันดับอันดับของมีคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอย่างเงี้ย แสดงไล่ไปตามอันดับอันดับอย่างเงี้ยผู้ที่หวังมาพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขาไม่ได้มีความลังเลสงสัยเขาฟังแล้วเขาพิจารณาตาม ไม่นานเขาก็จะบรรลุมรรคผลได้ สำหรับคนที่อินทรีย์บารมีแก่กล้าแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ของยากเลยแต่ขอให้เรามีความนอบน้อมมีความเลื่อมใส แต่ถ้าเรายังอินทรีย์บารมียังอ่อนอย่างเงี้ย เราก็ต้องศึกษาพระพุทธองค์ได้ประทานคำสอนในมรรคมีองค์8ไว้ให้ศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้ เราก็ต้องเคารพพระธรรมวินัยก็คือพระธรรมและวินัยนี่แหละจะเป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ ให้เรามักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่ายให้อบรมตัวเองอยู่ทุกๆวันไม่ออกนอกเส้นทาง เราไม่ไปทางเสื่อมไม่ไปทางอโคจร เราอยู่แต่ในพระธรรมวินัยเนี่ยมันค่อยๆขัดเกลาจิตใจของเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นหลายๆปีอย่างเงี้ย มันจะสามารถจิตใจเนี่ยมันจะน้อมอ่อนโยนมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดมันจะเห็นสัจจะความจริงได้ ถ้าหากใจเรายังแข็งกระด้างใจเรามันยังหยาบอยู่อย่างเงี้ย มันฟังธรรมอ่ะมันรู้แต่สัญญามันไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ คำสอนของพระพุทธเจ้านี้ มันจะเป็นอะไรที่ละเอียดนุ่มลึกไปดังเหมือนดังมหาสมุทรมันจะค่อยๆดิ่งลึกดิ่งลึกดิ่งลึกลงไปตามอันดับอันดับมันจะไม่ได้โกกชันดิ่งลงไปเหมือนเหวอย่างนั้น มันจะค่อยๆเข้าใจเข้าใจ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คนที่จะมีความเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขาก็ต้องเคารพพระวินัยถ้าหากเราไม่เคารพพระวินัยแล้วอย่างเงี้ยมันจะเข้าถึงอย่างอื่นไม่ได้เลย เพราะว่าจิตเราเนี่ยมันคุ้นเคยกับสิ่งที่ไม่ดีถ้าหากว่าเรามาอบรมตัวเองมาบวชเดี๋ยวเราก็ไปกับเรื่องอดีตเดี๋ยวก็ไปกับอนาคตเดี๋ยวก็ไปกับสิ่งนู้นสิ่งนี้อย่างเงี้ยเราไม่เฝ้ามาสำรวมดูจิตใจของเราเนี่ยมันจะไม่เห็นสัจจะความจริงได้เลยใจมันดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา ใจเราเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนน้ำขุ่นๆอย่างเงี้ย หากเรายังไม่ได้อบรมอย่างเงี้ยมันเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันโยนเข้ามาน้ำขุ่นๆมันไม่สามารถเห็นสัจจะความจริงได้ แต่ถ้าใจเรามันนิ่งมันสงบมันมีเขาเรียกว่ามันมีศีลมีสติมีสมาธิมีปัญญาเนี่ยมันจะเปรียบเหมือนดั่งน้ำใสๆอย่างเงี้ยขี้โคลนมันจะนอนก้นตะกอนลงไปเอาหินเอาอะไรโยนลงไปเนี่ยมันจะเห็นหินเนี่ย ค่อยๆลงไปลงไปลงไปมันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันผ่านไปจนกระทั่งถึงก้นถึงพื้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าจิตเรามันยังขุ่นมัวอย่างเงี้ยเอาหินเนี้ยโยนลงไปมันก็มองไม่เห็นหินไม่เห็นอะไรแต่ถ้าจิตมันผ่องใสเนี่ยมันจะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันมากระทบเนี่ยมันก็ล้วนแต่อาศัยเหตุปัจจัยนั้นเกิดขึ้นทั้งหมด มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆทุกเรื่องทุกราวเนี่ยมันจะผ่านอายตนะภายนอกผ่านอายตนะภายใน มันจะเกิดแล้วมันก็ดับมันเกิดแล้วมันก็ดับมันไม่ไปแทรกแซง มันเป็นผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างเงี้ยมันจะไม่ไปแทรกแซงทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดเองมันก็ดับเอง การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเงี้ยพระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้มันถึงจะห้ำหั่นกิเลสได้ไปตามอันดับอันดับ ไม่ว่าเราจะเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ เราเจริญสติควบคู่กันไปในระหว่างวันเราไม่ไปทางอกุจรเราไม่ไปทางเสื่อมเราอยู่ในคำสอนพระพุทธองค์เนี้ยเราเฝ้าอบรมสอนตัวเองจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นหลายๆปีอย่างเงี้ย จิตใจมันจะค่อยๆอ่อนโยนลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยแล้วมันจะค่อยๆดิ่งลึกลงดิ่งลึกลงมันจะเห็นสัจจะความจริงคำสอนพระพุทธองค์มันงามตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ถึงที่สุด ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยยังมีพระสาวกที่ปฏิบัติได้มรรคได้ผลเนี่ยมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย คำตัดของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง ให้เราน้อมมาปฏิบัติน้อมมาใส่ตนเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง เมื่อเราสร้างเหตุถูกผลมันต้องถูก ต่อไปเมื่ออินทรีย์บารมีมันเพาะบ่มมันค่อยๆแก่กล้าอย่างเงี้ย มันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชาเราจะรู้เห็นโลกนี้ทุกอย่างตามความเป็นจริงเราไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน ปุถุชนธรรมดาเขาก็รู้แต่ว่ามันละไม่ได้ข้อวัดปฏิบัติมันไม่ถูกมันไม่สามารถละนันทิละความเพลิดเพลินได้ ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองมันจะมีความสุขมันจะเบามันจะสบาย แล้วเราก็จะเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยตัวของเราเอง แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา ให้เราน้อมมาปฏิบัติวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ